ค่ะนะครอบครัวแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะกราบขอบพระคุณนะเครื่องตัดหญ้าใหม่นะจากคุณแม่แอนนะคะแม่
อะไรจ้า
กราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะนะที่เมตตา นะคะ โอนยอดคะแนนนะคะมาให้นะคะพ่อควานแม่ควานนะซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นะคะพอดีว่าเครื่องเก่าก็เสียแล้วก็ซ่อมหลายรอบจนซ่อมไม่ได้แล้วเนาะนะคะคุณแม่แอนท่านก็เมตตา นะคะโอนคะแนนมาให้นะคะสำหรับซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นะคะ ก็ได้4จังหวะเนาะแม่เนาะนะตามที่ราคาคุณแม่บอกเลยนะคะ
ใช้งาน จับมือครับเติมปืนแบบคุณไม่เกิด
เขาคือมอไซค์แหละ โดนๆคลายออก
นี่นะคะลองเครื่องให้ดูค่ะแม่
มันดังมันก็คลายออก ต้องโอนไปเรื่อยๆปุ๊บบัดนี้มันจะดัง
นะคะ ลองเครื่องให้ดูด้วยค่ะแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนนะคะแม่
เพราะว่าเคยใส่ เลย
สำหรับเครื่องตัดหญ้าใหม่ให้หมูอ้วนนะคะให้พี่อาร์มนะคะ
คือว่าเขาเปิดเบิ่งก่อนใส่งานเขาก็เปิดเบิ่งก่อนก็ได้ เครื่องเขาหายไปหลายเพราะว่า มันจักเดือนนึง มันเปิดมันหลังจากนี้
เดินดูเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ก็เลยได้ร้านนี้ค่ะแม่ราคาเดียวกันกับที่คุณแม่บอกนะ 2,000 นะคะ999 คะแนนค่ะแม่ ต่อได้ 2,900 ค่ะแม่อุ้ยเครื่องนิ่มอยู่เนาะ แม่นก็ เครื่อง4จังหวะค่ะแม่นะคะ
ใส่ใบไปเลยป่ะครับมือ ใส่
เดี๋ยวใส่ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวใส่อีกเนาะ
พ่อขอบพระคุณแม่แอนหน่อย
ครับคุณแม่ครับครับ
<laughs> ลองเครื่องเรียบร้อยค่ะแม่นะคะกราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะนะขอให้แม่แอนกิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะแม่
ระบบก็ทนนะครับ
ผมไม่มีปัญหาหรอก
ทนแต่ว่าแล้วแต่เราจะดูแล
แล้วแต่เรารู้จักรักษาเนาะแม่ทุกเครื่องเลยเครื่องอะไรเหมือนกันเลยให้แต่ว่าเรารู้จักรักษา
ทนทุกเครื่องแต่ว่าแล้วแต่ เราจะดูแลรักษา
คนใส่ แล้วคนน้ำมันเครื่องจะเพียวโว้ย
ไม่เสียเลยไม่ว่า
<laughs> กราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะแม่นะคะได้เครื่อง4จังหวะค่ะแม่นะคะ บอกว่าเครื่อง4จังหวะเครื่องจะนิ่ม
นิ่ม
เครื่องนิ่มค่ะแม่เครื่องนิ่มแต่ว่า2จังหวะเครื่องค่อนข้างแรงค่ะแม่แรงแต่ว่า เจ้าของก็บอกแนะนำ4จังหวะก็ดีค่ะแม่นะคะแม่พาก็เลยเลือก4จังหวะค่ะแม่
ไม่ได้
ถ้าว่า2จังหวะมานานนี่
ได้ สองจังหวะเท่าไหร่ครับ ราคา
ของโปโล
อ๋อ2จังหวะก็ 2,500 คะแนนค่ะแม่4จังหวะก็อย่างคุณแม่ว่าค่ะอีก10คะแนนจะ 3,000 ค่ะแม่แม่พาเลือก4 จังหวะนะคะ
ได้ปะ
ครับเอาไปดูหน่อยครับ
นี่ครับคุณแม่ครับอ๋อ
เอมอบคะแนนเลยค่ะแม่ขอบพระคุณแม่แอนนะคะแม่
ครับ ครับ
โอ้ยนะคะพี่อาร์มดีใจเลยค่ะแม่ พี่อาร์มดีใจเลยพี่อาร์มแอบหัวเราะอยู่บ้านเนาะแม่เนาะตอนแม่พาว่านะแม่แอนให้คะแนนซื้อนะคะ
ไปตัดเนาะหลายอย่างเนาะ
เครื่องตัดหญ้าใหม่พี่อาร์มอุ้ยนะหัวเราะดีใจเลยค่ะแม่ แม่พากราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะขอให้นะแม่แอนนะคะแม่กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะแม
ครับ นี่รถอยู่นี่ครับคุณเดี๋ยวเป็นยังครับหรือไปอีกเลย
่ ลูกค้าเยอะๆค่ะแม่นะคะพ่อควานแม่ควานอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ